พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอั่นผือจ้าผืออั่นที่ย้อมสีแล้วเด้อจ้านี่พี่น้อง นี่ล่ะจ้าผือ ผือก็บ่ได้ไปหาอื่นหาไกลเนาะพี่น้องก็หาอยู่บึงละหานของเฮานี่ล่ะจ้าบึงละหานนาของเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้านี่พามาเบิ่งสีเด้อพี่น้องสีสดงามคักนี่ล่ะจ้าแต่ว่าอันสีนี่บ่แม่นสีฟ้าเด้พี่น้องอันนี้เป็นสีเขียวแก่เด้พี่น้องนี่แต่ว่าอยู่ในกล่องเฮามันสิเป็นสีนี้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยจ้าแต่ว่าสีสีนี่ก็คงคงที่ของเขาอยู่เนาะจ้านี่อันนี้ก็สิเป็นสีเหลืองอันนี้ก็สีชมพู สีชมพูสิออกชมพูบานเย็นแน่จักหน่อยอันนี้ก็สิเป็นสีม่วงเด้อจ้าพี่น้องนี่จ้าอันนี้ก็สิเป็นสีเขียวอันนี้ก็สีเหลืองคือกันล่ะจ้านี่อันนี้ก็เฮ็ดจากต้นผือเนาะพี่น้องบ่แม่นต้นกกเด้อพี่น้องพี่น้องจ้าอันนี้ก็เฮ็ดจากต้นผือหรือว่าต้นกกนั่นเองเด้อพี่น้องต้นไหลก็อีกต่างหากเด้อพี่น้องก็สิมีไหลนาไหลญี่ปุ่นไหลอั่นอินโดไหลหยังก็สารพัดไหลล่ะพี่น้องแล้วแต่คนนิยมนำมาปลูกเนาะพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าอันนี้ความแตกต่างของอันต้นผือหรือกับอันต้นไหลนี่ก็สิคือผือนี่มันสิมีความนุ่มแต่ว่าสิบ่เหนียวเท่าไหร่เด้พี่น้องแต่ว่าความงามความละเอียดมันก็สิคือกันแหละเนาะแต่ว่าต้นต้นไหลนี่มันสิเป็นเงามันสิขึ้นเงามันสิงามจ้านี่สิพามาเบิ่งกรมวิทย์กันกรมการวิธีการย้อมการหยังเดี๋ยวมื้อใดอั่นเฮาว่างเฮาก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ้านี่ก็บรรยากาศฝนมันตกมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องก็สิได้เบิ่งแค่ส่ำนี้แล้วก็สิแนะนำให้เบิ่งนี่แหละจ้าพี่น้องผู้ใดที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมแบบว่าเต็มหลักสูตรน่ะก็สามารถเข้าไปค้นคว้าได้เบิ่งมันก็สิมีช่องที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นแบบว่าทางการเนาะพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นภูมิปัญญาตามบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดพี่น้องนี่ล่ะจ้านี่ก็เป็นผือสีงามมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องผือกับเรื่องไหลความแตกต่างกันนี่ล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะนี่ก็สิขึ้นอยู่กับอันคนเพิ่นมักเนาะว่าเพิ่นสิมักสีใดมักสีใดเพิ่นก็สิซื้อมาเฮ็ดล่ะพี่น้องก็สิเอาอันต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็สิเอาสีลงแล้วก็เอาผือหรือว่าสิเอาอันต้นไหลนี่ลงไปย้อมเนาะพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าผู้ใดที่อยากอัน รู้เพิ่มเติมอยากได้ความรู้เพิ่มเติมหันบ่ค้นคว้าอิหยังคันอยากกัน รู้เพิ่มเติมก็สามารถอัน ทักข้อความคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่แหละจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้าก็สิเอาอัน สี ต่างๆของอันการที่เฮาย้อมนี่มาให้เบิ่งแหละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วหันมักก็ จะลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาได้ด้วยจ้าพี่น้องแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทั้งเงินแฟนเพจบ้านข่อยงามคักด้วยจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีจ้า